เห็นยัง ฮะฟันหายไปไหนอ่ะ <laughs> ฟันหายไปไหนอ่ะ ฮะฟันหายไปไหน ฮะ อืม เฮ้ยไม่เอาฟันอย่างนี้ อืมคนเก่งของพ่ออ่ะปิดแล้วนะพ่อปิดแล้วนะพ่อปิดแล้วพ่อปิดแล้วนะ โอเคปิดแล้ว อร่อยไหมล่ะ อร่อยเหรอ ไหนกินยังไง เหรอกินอย่างนั้นเหรอโอ้โห ดูด้านในนะครับ ร้อนร้อนมาก ดูด้านในนะครับ นี่นะครับ ปานโกด้านในก็จะแบบนี้นะครับ นี่นะครับปานโกด้านในนะครับ มาต่อนะครับ ขั้นตอน ขึ้นรูปนะครับเมื่อแป้งเรา ได้ที่แล้วนะครับเราพักไว้ในกระดานนะครับได้ได้แล้วนะครับ ให้เราสังเกตนะครับแป้งเราก็จะจะอ่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาขึ้นรูปนะครับ อันนี้นะครับแป้ง เข้าตู้เย็นนะครับ สามถึงสี่ วันเลยนะครับ อพอทอดเราก็จะมาดูนะครับว่าจะ สวยขนาดไหนนะครับจะดีขนาดไหนนะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าจะไม่ดีเท่ากับ ออยู่ในตู้สองวันนะครับเพราะว่าอยู่ในตู้เย็นเนี่ยสองวัน จะดีกว่านะครับ เราก็จะตัดประมาณนี้นะครับออกมานะครับ จะทอดให้ดูนะครับ นะครับ เราจะเอาสองเส้นนะครับ นะครับสังเกตนะครับ ถ้าแป้งได้มันก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือนะครับถ้าเรายังไม่ทอดนะครับถ้าเรายังไม่ทอดเราก็เข้าตู้เย็นไว้ได้นะครับหรือว่าถ้าเราจะทอดเราก็ทอดไปนะครับ เราใช้ ก่อนที่เราจะทอดนะครับเราก็ เช็คน้ำมันก่อนนะครับว่าความร้อนของน้ำมันนะครับ เครื่องวัดตัวนี้นะครับ จะมี มาถึงหนึ่งร้อยองศานะครับที่จริงแล้วเครื่องวัดนะครับก็จะมีอยู่ หลายรุ่นนะครับหลายรุ่นหลายแบบนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะสามร้อยมาถึงสามร้อยนะครับอันนี้แค่แค่หนึ่งร้อยนะครับถ้าเกิดว่า เครื่องวัดมีแค่ หนึ่งร้อยองศานะครับมันก็จะวนไปนะครับวนไปมาถึงห้าสิบก็หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับจะวนรอบไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เมื่อความร้อนเราได้แล้วนะครับเราก็ปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดนะครับ แล้วก็เตรียมปลาลงทอดนะครับ ต่อนะครับขึ้นรูปนะครับ ตัวนี้นะครับผ้าผ้าห่อแป้งแป้งก็ตัวเดียวกันนะแป้งตัวเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เมื่อให้เราให้เรา เอ่อ ให้เรายืดทำเป็นเส้นอย่างนี้นะครับให้มันได้ได้เท่ากันนะครับพอได้เท่ากันเราก็ มือตบตรงนี้นะครับ แล้วก็เคลื่อนนะครับเคลื่อนย้ายนะครับต่อครั้งนะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้ไม้คลึงนะครับเพื่อที่จะให้หน้าแป้งเราเสมอกันนะครับ ถ้าตรงไหนมันไม่เสมอเราก็รีดไปนะครับ กดกดรีดๆไปนะครับ ครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับ ไม่ต้องบางเกินนะครับแล้วก็ต้องไม่ต้องหนาเกินนะครับ ไม่ต้องบางเกินและต้องไม่ต้องหนาเกินนะครับ ครับ ตัดนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ ขนาดเราก็ดูเอานะครับว่าเราจะเอาตัวขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ปาท่องโก๋นะครับทำบ่อยๆนะครับเรามันถึงจะสวยนะครับทำบ่อยๆเนี่ยจนจนจนเราคล่องนะครับ จนเราคล่องจนเราเข้าใจนะครับ แล้วเราก็จะ ทำสวยเองนะครับ ก็เข้าไปดูในคลิปต่างๆนะครับ ให้พยายามดูหลายๆคลิปนะครับ แล้วเราก็จะเก่งนะแล้วก็จะเป็นเร็วนะครับ นี่นะครับ ตัดแบบนี้นะครับ ดูขั้นตอนแปะน้ำนะครับ ก็แปะตรงกลางนะครับ ข้ามนะครับ ข้ามตัวนะครับ แปะตรงกลางนะครับ นะครับ มีวิธีแปะน้ำนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ เราจะต้องดูให้เข้าใจนะครับ เราค่อยลงมือทำนะครับ มันถึงจะไม่เสียเวลานะครับ เสียของเสียเวลานะครับ มาดูนะครับวิธีประกบนะครับ ให้ประกบแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตรงกลางนะครับ กดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากดอย่างนี้นะครับ ดูตรงที่เราแปะน้ำนะครับ เมื่อเรา ประกบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรา ต้องเอาลงในเลยนะครับ เราจะปล่อยไว้นานนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานนะครับ ปลาเราจะไม่กางนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีเอาลงนะครับ จะให้ดูมุมสูงก่อนนะครับ ก่อนที่เรา นะครับ จะให้ดูมุมสูงก่อนนะครับ วิธีเอาลงนะครับ อย่างนี้นะครับ เราปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดนะครับ เมื่อความร้อนได้นะครับ เราก็หย่อนลงอย่างนี้นะครับ นะครับ มาดูนะครับ ปาท่องโก๋เข้าตู้เย็นนะครับ สามสี่ วันนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ จะไม่สวย จะไม่สวยและจะไม่ดีเท่ากับ สองวันแรกนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมุมต่ำนะครับ นะครับ ดูมุมมุมต่ำนะครับ เมื่อเราหย่อนปาท่องโก๋ลงหมดนะครับ เราก็ปรับไฟแก๊สขึ้นนะครับ นะครับ แล้วก็ปรับไฟแก๊สขึ้นนะครับ ปรับไฟแก๊สขึ้นนะครับแล้วก็กลับนะครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้แช่ อ่าเรานวดแป้งแต่วันเสาร์นะครับวันนี้วันอังคารนะครับ นะครับ ก็จะไม่สวยเท่ากับวัน สองวันนะครับเข้าตู้เย็นนะครับวันแรกหรือสองวันนะครับก็จะ ไม่สวยเท่านะครับ นี่นะครับ ความร้อนของน้ำมันก็จะอยู่ในร้อย ไม่เกินร้อยหกสิบนะครับร้อยหกสิบสูงสุดก็ร้อยเจ็ดสิบนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับ นะครับเห็นตัววัดไหมครับ ปาท่องโก๋ไม่ยากนะครับไม่ยากเลยนะครับ ขอให้เราดูด้วยนะครับดูแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับดูให้เข้าใจนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยลงมือทำนะครับเข้าใจนะครับวิธีทำทำแบบไหนทำยังไงนะครับขั้นตอน เตรียมแป้งนวดแป้งกลับแป้งนะครับปูบนกระดาน นะครับขึ้นรูปนะครับขึ้นรูปได้ตอนไหนนะครับเราก็จะต้องดูนะครับ แป้งจะลักษณะของแป้งนะครับก็จะต้องอ่อนนุ่มนวลเนียนนะครับ นะครับ ได้แล้วนะครับน้ำมันนี้ก็รอบที่สามแล้วนะครับก็จะ รอบสุดท้ายแล้วน้ำมันก็จะทิ้งแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ โอเคนะครับ พูดมากเดี๋ยว เอฟ ซี ก็รำคาญอีกนะครับโอเคนะครับสวัสดี ขั้นตอน ทอดปาท่องโก๋นะครับนี่คือขั้นตอนทอดนะครับ ปาท่องโก๋จะสวยๆนะครับ ความร้อนน้ำมันก็ต้องให้ได้นะครับร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับประมาณนี้นะครับ
I
ทอดให้ได้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับต่อครั้งนะครับ
What is that? What, what, why does it sound so
เมื่อวานไปออกโรงทานนะครับ
so
ถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่มีคนถ่ายนะครับแล้วก็ฝนฟ้าก็
Was it normal
ตกด้วยนะครับ
to get
อากาศก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับ
You don't I use
แม่สั่งอะไร
I also really use
นี่ครับ ได้แล้วนะ แม่กอตะกร้าครับ
Gonna do solo
โอนวันนี้อันนี้อยู่นี่แหละ
Gonna be
ว้าวว้าว
Why do you have so much of it? No no.
นะครับปาท่องโก๋นะครับ นะครับ ไม่กลางไม่กรอบนะครับก็จะขึ้นนี่นะครับในในคลิปนี้นะครับมีคำตอบนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านในนะครับ ปาท่องโก๋ที่ไม่กรอบก็คือเรายังทำไม่ได้นะครับยังยังแต่ละขั้นตอนเรายังทำไม่ได้นะครับก็ พยายามนะครับพยายามดูได้หลายคลิปนะครับนี่นะครับ ไม่กรอบก็เกิดจากเรา เปิดไฟแรงเกินน้ำความร้อนของน้ำมันร้อนเกินนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อยากได้มันกลางแบบนี้นะครับเราก็จะต้อง ในคลิปนะครับก็มีคำตอบนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ด้านในนะครับ โอเคนะครับ